กลับมาช่วงนี้รับชมข่าวดึก NBT News กันต่อนะคะ อย่างที่บอกช่วงที่แล้วรู้สึกว่าโอลหม่านแล้วก็วุ่นวายกันสักนิดนึงกับเกี่ยวกับข่าวสังคมต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวนี้เดี๋ยวพาไปทำบุญกันบ้างตามคณะรัฐมนตรีไปพร้อมกับนายกรัฐมนตรีนะคะเขามีการเชิญพระกฐินพระราชทานประจำปี
ค่ะ
2567 ไปทอดถวายณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารที่จังหวัดสกลนคร เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเชิญพระกฐินพระราชทานประจำปี 2567 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพพระกฐินแก่สำนักนายกรัฐมนตรีเชิญไปทอดถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครค่ะโดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กลุ่มสตรีชมรมคนรักพระธาตุรวมถึงประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะคะและมีผู้ถวายเงินร่วมทำบุญเพื่อทำนุบำรุงพระอารามรวมจำนวนทั้งสิ้น 12,731,219 บาท 42 สตางค์ค่ะสำหรับวัดพระธาตุเชิงชุมนั้นเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารมีองค์พระธาตุสร้างครอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์เป็นปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองสกลนครนั่นเองค่ะและโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้ถวายพวงมาลัยกราบสักการะหลวงพ่อองค์แสนพระพุทธรูปปรางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนภายในพระวิหารและมีการถวายขันหมากเบงสักการะองค์พระธาตุพร้อมกันนี้มีการเยี่ยมชมปราสาทผึ้งของวัดพระธาตุเชิงชุมด้วยนะคะแล้วก็เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายย้อมครามของดีของเด่นจังหวัดสกลนครพร้อมอุดหนุนผ้าฝ้ายมัดหมี่จากกลุ่มผ้าครามงามเมืองสกลและร้านค้าอื่นๆเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มคนทอผ้านั่นเองค่ะ